สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาพูดเรื่องเครื่องดื่มและการบริการนะคะ เครื่องดื่มและการบริการนี้มีอยู่ 4 หัวข้อที่เราต้องเรียนนะคะ คือ 1 ชนิดของเครื่องดื่ม 2. การประกอบเครื่องดื่มนะคะ 3. การตกแต่งและบริการเครื่องดื่มนะคะ 4. การประกอบเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ มาดูอาหารและเครื่องดื่มสุขภาพ เครื่องดื่มสุขภาพมีอะไรบ้างเป็นยังไง เครื่องดื่มนะคะ มาดูว่าเครื่องดื่มหมายถึงอะไร หมายถึงอาหารที่จัดเตรียมขึ้น เพื่อใช้สำหรับดื่ม มีน้ำเป็นองค์ประกอบหลัก ใช่ไหมคะ เครื่องดื่มมีทั้งประโยชน์และโทษต่อร่างกาย ซึ่งขึ้นอยู่กับการผสมส่วนผสมที่สำคัญโดยเครื่องดื่มที่มีประโยชน์จะทำมาจากผักและผลไม้ ซึ่งอุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่ ส่วนประกอบอื่นนะคะ และส่วนอื่นๆที่ผสมก็ช่วยกระตุ้นประสาทและคาเฟอีน แอลกอฮอล์สำหรับเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลในปริมาณมากอาจทำให้เกิดโรคอ้วนได้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูชนิดของเครื่องดื่มเนาะ ในปัจจุบันเครื่องดื่มที่ผลิตและจำหน่ายโดยทั่วในตลาดในท้องตลาดของเรามีหลายชนิด ทั้งมีประโยชน์และมีโทษต่อร่างกาย ดังนั้นเพื่อสุขภาพที่ดีให้รสชาติที่อร่อย เกิดความสดชื่น และเป็นที่ต้องการของผู้บริโภค ผู้ผลิตเขาก็เลยเลือกผลิตเครื่องดื่มที่ มีทั้งประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ แล้วก็ผู้บริโภคให้ความสนใจมากที่สุด ซึ่งเครื่องดื่มที่ผลิตเนี่ยมีจำหน่ายทั่วไปในท้องตลาดเราดังนี้ 1 นี่ก็น้ำดื่มใช่ไหมคะ น้ำดื่มต้องเป็นน้ำที่สะอาดที่ได้มาตรฐานขององค์การอนามัยโลก โดยมีคุณสมบัติเบื้องต้นก็คือใส ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรสใช่ไหมคะ 2 น้ำแร่ใช่ไหมคะ น้ำแร่นะเป็นน้ำที่ได้จากแหล่งน้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และมีแร่ธาตุบางชนิดผสมอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม ซึ่งมีแร่ธาตุที่สำคัญคือแคลเซียม ฟลูออไรด์ แมกนีเซียม โซเดียม โพแทสเซียม ซัลเฟต ไบคาร์บอเนต และสังกะสี 3. โซดา โซดาเป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ชนิดอัดแก๊สนะคะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สำหรับใช้ดื่มในบางโอกาสและนิยมปรุงผสมกับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์บางชนิด ในบางครั้งอาจจะไปผสมกับเครื่องดื่มชนิดอื่นๆ เพื่อให้มีรสชาติซาบซ่านะคะ ชวนดื่ม 4. น้ำหวาน น้ำหวานผสมสีนะเป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์และไม่อัดลมประกอบด้วยน้ำตาลละลายน้ำ มีการแต่งสี แต่งกลิ่น แต่งรส และมีใส่สารกันเสียนะคะ ก่อนดื่มต้องมีการเจือจางโดยใช้น้ำสะอาดใช่ไหมคะ 5 นะคะ น้ำหวานอัดแก๊ส เรียกกันทั่วไปว่าน้ำอัดลม เป็นเครื่องดื่มที่ทำมาจากน้ำหวาน มีการแต่งสี กลิ่นรส และเติมกรดนะคะ สามารถบริโภคได้ โดยไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย เช่น กรดจากผลส้ม แก๊สจากคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ 6 น้ำผักและผลไม้ เป็นเครื่องดื่มที่ผลิตจากผักและผลไม้ชนิดเดียวกัน หรือหลากหลายชนิดผสมกันก็ได้นะคะ ทั้งเครื่องดื่มผลิตจากสมุนไพร เช่น ใบบัวบก น้ำส้ม น้ำมะพร้าว น้ำมะขาม น้ำกระเจี๊ยบ น้ำฟักทอง น้ำเก๊กฮวย น้ำลำไย อย่างเงี้ยนะคะ น้ำมะตูม น้ำลิ้นจี่ สับปะรด มะเขือเทศ น้ำสะระแหน่ใบเตย อัญชัน น้ำขิง น้ำตะไคร้ น้ำแครอท น้ำบีทรูทนะคะ 7 น้ำพันธุ์นะคะ เป็นน้ำผลไม้ปรุงแต่งที่ทำมาจากผลไม้หลายๆชนิดผสมกัน เพื่อให้มีกลิ่นสีและรสชาติที่แตกต่างกันออกไป และอาจมีชิ้น ผลไม้ตัดเป็นรูปต่างๆ เช่นแอปเปิล ฝรั่ง สับปะรด และส้มเขียวหวาน และบางครั้งอาจจะเติมโซดาลงไปด้วยนะคะ 8 น้ำชานะคะ น้ำชา 9 กาแฟนะคะ 10 น้ำโกโก้ เห็นไหมต้นโกโก้ 11 นมปรุงแต่งและนมเปรี้ยวนะคะ นมปรุงแต่งก็คือนมสด นมคืนรูปนะคะ หรือนมผงที่ปรุงแต่งด้วยสีกลิ่นรส เช่นน้ำตาล กลิ่นปรุงต่างๆนะคะ ช็อกโกแลต รสงา รสสตรอเบอรี่ ธัญพืช โดยผ่านกระบวนการของการทำนมพาสเจอไรส์นะคะ ชนิดของนมเนี้ยแล้วแต่เด็กนะคะ สำหรับเด็กแต่ไม่เหมาะสำหรับการใช้เลี้ยงทารก เพราะคุณค่าของบางอาหารบางอย่างก็จะถูกทำลายในกระบวนการผลิตนะคะ และมีการเติมรสชาติลงไป อาจจะทำให้นมเปรี้ยวหรือมีรสหวานนะคะ นมเปรี้ยวเป็นผลิตภัณฑ์นมที่เกิดจากการเติมจุลินทรีย์ลงไป เพื่อเปลี่ยนน้ำตาลแลคโตสในน้ำนมนะคะ ให้เป็นกรดแลคติก มีรสเปรี้ยวและสามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ 12 ก็คือน้ำนมจากพืชนะคะ ต่อไปเรามาดูเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เครื่องดื่มประเภทนม 1. นมสดพาสเจอไรส์เป็นการฆ่าเชื้อโดยใช้อุณหภูมิกว่า 100 องศานะคะ แล้วก็ เพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของสปอร์ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะ 2. นมสดสเตอริไลซ์นะคะ นมสดสเตอริไลซ์ก็เป็นนมสดที่ผ่านกรรมวิธีการฆ่าเชื้อนะคะ ความร้อนไม่ต่ำกว่า 100 องศา ใช้เวลา เหมาะสมและผ่านกรรมวิธีการทำนมสดให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นแล้วก็ใช้กินได้นานนะคะ ต่อไปก็นม UHT นะคะ ก็คือนมสดเหมือนกันที่ผ่านกรรมวิธีความร้อนไม่ต่ำกว่า 133 องศานะคะ ไม่น้อย กว่า 1 นาทีนะ เขาก็มีกรรมวิธีในการทำแล้วก็ค่อยบรรจุลงไปในกล่องนะคะ 3 นมปรุงแต่ง นมปรุงแต่งก็คือนมสดนะคะ คืนรูปหรือนมผงที่เขาปรุงแต่งกลิ่นสีรส เช่นน้ำตาลชนิดต่างๆ รสช็อกโกแลต รสงา รสสตรอเบอรี่ รส ธัญพืช โดยผ่านกระบวนการทำนมสดสเตอริไลซ์นะคะ แล้วก็นมสดชนิดนี้ไม่สามารถให้เด็กทารกรับประทานได้นะคะ เพราะว่าคุณค่าทางอาหารบางชนิดนะคะได้ถูกทำลายไปในกระบวนการ ผลิตนะคะและมีการเติมรสชาติลงไป อาจจะทำให้มีรสเปรี้ยวหรือรสหวานนะคะ 4 นมผง นมผงก็มีอยู่ 3 ชนิดเหมือนกันนะคะ ชนิดที่ 1 ก็คือนมผงแบบธรรมดา ก็คือนมสดที่ผ่านกรรมวิธี การระเหยน้ำออกเกือบหมดแล้ว ก็เหลืออยู่แค่เพียงผง ไม่เกินร้อยละ 2-3 การระเหยเอาน้ำออกนะคะ ยิ่งมากก็ยิ่งเก็บได้นานนะคะ และนมชนิดนี้จะสูญเสียวิตามิน B1 นะคะ และวิตามิน C ไปในระหว่างกรรมวิธีการผลิตนะคะ 2. นมผงขาดมันเนย หรือนมพร่องมันเนย เป็นนมที่สกัดไขมันบางอย่างออกนะคะ มีราคาถูกกว่านมผงธรรมดา คนทั่วไปเลยมักเรียกนมชนิดนี้ว่า หางนม นมชนิดนี้จึงไม่เหมาะสมสำหรับในการเลี้ยงเด็กนะคะ 3. นมผงดัดแปลงสำหรับทารก เป็นนมผงที่ทำให้มีลักษณะคล้ายนมแม่นะคะ นมผงบางยี่ห้ออาจเติมเกลือแร่และวิตามินที่มี น้อยในนมมารดาให้เหมาะกับความต้องการของร่างกายของทารก ได้แก่วิตามินดีเหล็กและวิตามินซีเป็นต้นนะ ที่เขานิยมใช้ในการเลี้ยงทารก ที่มีอายุประมาณ 10 เดือนขึ้นไปนะ หลังจากก่อนหน้านั้นก็คือทานนมแม่ใช่ไหมคะ ก็ส่วนมากก็เด็กตั้งแต่ 1 ขวบขึ้นไปนะคะ เปลี่ยน ไปดื่มนมผงชนิดธรรมดาค่ะ 3. เครื่องดื่มธัญพืชนะคะ เป็นเครื่องดื่มที่ผลิตจากธัญพืชที่ได้จากข้าว ข้าวโพด เมล็ด แห้งอย่างเงี้ย เช่นงา หรือ ข้าวงอกอย่างเงี้ยนะคะ ในหน่วยนี้ก็เป็นหน่วยของเครื่องดื่มที่นักเรียนก็คุ้นเคยและดื่มกันเป็นประจำนะคะ อันไหนที่มีประโยชน์นักเรียนก็ ดื่ม อันไหนที่ไม่มีประโยชน์ก็ไม่จำเป็นก็ ไม่ควรดื่มมากเกินไปนะคะ สำหรับหน่วยนี้คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็สวัสดีค่ะ